สวัสดีครับผมก็มาเจอผมกูบอยนะครับผมเจอกันแล้วในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้นะครับผมเราต้องบอก FC ทุกท่านนะครับผมหรือว่าคนที่แบบ เพิ่งเคยมาติดตามผมนะครับผมว่าอย่าลืมนะครับผมเดือนหน้ามีกิจกรรม นะครับผมกิจกรรมก็คือกิจกรรมมีตั้งแต่เดือนนี้แหละนะครับผมตั้งแต่แบบเช็คการล็อกอินหรือว่าการแชร์นะครับผมเพื่อรับ buff 50 เปอร์นะวันที่ 1 ถึง 12 เมษายนนะครับ1ถึง12 เมษายนใช่ buff 50 เปอร์เวลกระจุยกระจาย นะผมแต่ตอนนี้กิจกรรมเนี่ยมันได้แค่42 เปอร์ผมเลยต้องแบบออกมาป่าวประกาศหน่อย อยากกระตุ้นการแชร์กันสักหน่อยว่า มันจะขึ้นหรือเปล่านะครับผม สำหรับ Festival เหรอ Summer Festival นะครับผม ร้อนนี้ที่โยกังนะผมเราลืมพูดถึงหัวข้อกิจกรรมไปนะผมมันจะมีกิจกรรมของเดือนเมษาเนี่ย คือ buff party นะครับผมแล้วก็มีที่ fix แน่นอนเลยคือวันที่ 13 ถึง 17 อันนี้คือ buff party 100% ครับ นะครับ1อ๋อไม่ใช่ 13 ถึง 17 เนี่ยคือมี buff party แน่นอน นะครับผม buff party แน่นอนคือวันที่ 13 เนี่ย 100% 14 ถึง 17 คือ 50% แต่ 1 ถึง 12 เมษาเนี่ยเรายังไม่ได้รับ buff party นะ เราต้องทำกิจกรรมก่อน กิจกรรมก็มีแค่แบบ ชี้โชคคลิกเลยนะผมคลิกเลยก็อยู่ตรงนี้นะผมอยู่ตรงนี้มันจะเด้งมาด้านล่างนะผมกิจกรรมเนี้ยมันจะเด้งมาด้านล่าง นะผมสำหรับใครที่ไม่ทำมาทำนะส่วนผมคนหนึ่งก็ยังไม่ได้ทำ นะครับ เนี่ยเราก็กดซูมตรงนี้นะครับกดซูมเลย นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำ มันก็ออกมาใบที่5เจอวันที่5ใบที่5ด้วย ดวงแห่งการ ทำมาค้าขายชัดๆนะครับ มีคนมาเคาะร้านหรือยัง ตั้งร้านแถวริมสระบัววันบันสิ อ๋อเหมือนเป็นการแนะนำผู้เล่นนะครับ อันนี้เราก็แชร์ครับ เขาแชร์ไปถึงไหนน่าจะแชร์ใน Facebook ส่วนตัวใช่ปะ โอเคเราเปิดเป็นสาธารณะก่อน แล้วเราก็แชร์ครับ นะฮะ แชร์แล้วทำไงต่อ นะผมแคปหลักฐานส่งด้วยโอเคแคปหลักฐานส่งด้วย โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำทุกกิจกรรมที่เขาบอก แบบนี้ใช่ไหมอ่ะ เราก็แคปส่งอ่ะกดถูกใจไปหนึ่งแชะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแคปก่อน ฟึบ แคปมาแล้ว โอเค เราแคปเรียบร้อยแล้วนะผม ทีนี้เราต้อง มันต้องมี แอทแท็ก ด้วย แอทแท็ก คุณถูกหรือเปล่าเนี่ย กลัวไม่ถูก ก๊อปอันนี้เลยครับ พร้อมแฮชแท็ก แล้วต้องมา เนี่ยแคปภาพมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ โอเค คือแฮชแท็กคือหน้า Facebook ตัวเองใช่ไหม แล้วแคปภาพมาเราก็ภาพเยอะเลยทีนี้ อยู่ไหนล่ะ แคปเจอ อันนี้นะครับผม เดี๋ยวดิ ยังไม่แสดงความคิดเห็นเลย นี่ครับ ปั๊บปั๊บ โอเค อยู่ไหนไม่รู้ นะครับ ประมาณ 300 กว่าคนที่แบบร่วมกิจกรรมคือ 380 อ๋อ 447 คนเองนะผมจากคนที่ติดตามแฟนเพจ ของ Playpark โยกังไทยแลนด์ ถือว่าน้อยนะผม ก็ยอดน่าจะประมาณต้องประมาณ 400 กับ 42 เปอร์ ก็ประมาณ 1,000 คน คือเราต้องการคน 1,000 คน คือขาดประมาณ 600 โดยประมาณ เกือบ 600 ครับ นี่เราต้องเขียนแฮชแท็กที่หน้านี้ของเราด้วยไหม แก้ไขได้ปะ แก้ไขแล้วแฮชแท็กด้วย ต้องแท็กเพื่อนด้วยไหม ลืมดู เฮ้ย กล้องมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน กล้องเบลอเหรอ โฟกัสไหมลูก ลูกไม่โฟกัสเหรอ <laughs> ทำให้กล้องมันโฟกัส เมื่อกี้กล้องไม่โฟกัส ต้องแท็กเพื่อนปะ ไม่แท็กนะครับ โอเค มันก็อยู่บนสุดเลยเหรอ อ๋อเนี่ย แฮชแท็กนี้ด้วยที่ตอนแชร์ลืมเมื่อกี้นะ เพิ่งใส่ไปไม่เป็นไร นะครับ เพิ่งแก้ไขดูประวัติได้ว่าแก้ไขตอนกี่โมง แก้ไขโพสต์ แก้ไขวัน เอ้ย มันแก้ไขวันที่ลงโพสต์ด้วย เฮ้ย เกมกวนตีน เอ้ย เฟซบุ๊กกวนตีนละ นะครับผม อ่ะ ต่อมายังไม่จบสิกิจกรรมเนี่ย นะครับผม อันนี้คือเราลุ้นไง มันต้องได้ 100% ถึงได้รับปาร์ตี้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 12 แล้วก็ปาร์ตี้วันที่ 18 จนถึง 1 พฤษภาเนี่ย 50 เปอร์เนี่ย กิจกรรมยังไม่มาใช่ไหม ได้รับเมื่อทำกิจกรรม on รับ buff คลิกเลย on รับ buff คลิกเลย เรามาดูก่อน อันนี้เนี่ยไอเราชี้ชิงโชคเนี่ยเรารู้แล้ว on รับ buff นี่คือ ต้องหลังวันที่ 31 มีนานะครับ หลังปิดเซิร์ฟเวอร์จนถึงวันที่ 12 on รับ buff เนี่ยคือยังไง ระบบจะนับผู้เล่น ของทุกคนรวมกันเป็นยอดสะสมของเซิร์ฟเวอร์ ถึง 150,000 ชั่วโมง รับ buff ปาร์ตี้ทันทีสงกรานต์โอเค คือรวมคนเล่นนะครับผมสำหรับกิจกรรมอันหลังเนี่ย ผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยรวมชั่วโมงกันนะครับผม1วัน24ชั่วโมง1วัน24ชั่วโมงเราต้องการ1แสนเท่าไหร่วะ แสนกว่าๆนะครับผม150,000นะครับ24ชั่วโมงเดี๋ยวเราต้อง คำนวณดูแป๊บ นะครับขอคำนวณแป๊บนึงนะครับ150,000นะครับ150,000 24ชั่วโมง1วันเท่ากับ24ชั่วโมงใช่ไหม หาร24เดี๋ยวนะ เอ้ยงงอะ <laughs> เดี๋ยวมันต้องทำยังไง ผมงงอยู่ มันจะเหลือ 6,250 หรอ หาร24มันจะเหลือเท่าไหร่ คือมันใช้กี่วันอะเอาแบบนี้ดีกว่ามันใช้กี่วัน เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันใช้กี่วันดีกว่ามันน่าจะง่ายกว่าถ้าเราดูว่ามันใช้กี่วัน มันใช้กี่วันเดี๋ยวนะครับขออนุญาตดูแป๊บ31ถึง12หลังปิดเซิร์ฟนะครับ วันที่31เราไม่ได้24ชั่วโมงแน่นอน ตีเป็นเลขกลมๆคือ12ชั่วโมงพอ เปิดเที่ยง12ชั่วโมง เราไม่คิดวันที่31นั้นเราไปคิดวันที่1จนถึง12ก็12วัน12วันก็คือ12คูณ24เท่ากับ 2,688 2,688 ชั่วโมง 2,688 ชั่วโมง ถ้า150,000หาร2688เท่ากับ แบบนี้ ช่างมันเถอะ <laughs> ยิ่งคิดยิ่งยาก ให้คนออนในเซิร์ฟประมาณสัก 2,000 กว่าคน ต่อวัน ใช่ไหมไม่รู้ นะครับผม ก็ บัฟปาร์ตี้ถือว่ายาวไหมเกือบยาว นะเกือบยาวแต่มันมีกิจกรรมกั้นอยู่สำหรับกิจกรรมหลังเนี่ยผมมั่นใจว่าได้ นะครับผมเพราะว่าบัฟปาร์ตี้มันมีก่อนหน้าผมมั่นใจว่าน่าจะได้ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยมันต้องมีกิจกรรมก่อนหน้านี้ แต่มันนับวันที่16เอ้ยวันที่12ขึ้นไปนะ นะครับผม เนี่ย คิดหนักเลยคิดหนักเลย อย่าลืมนะครับผม13 เมษายน100 เปอร์แน่นอน ก็17ถึงเอ้ย14ถึง17เนี่ยบัฟปาร์ตี้50 เปอร์แน่นอน แล้วก็วันที่13ถึง17รับ item code ทุกวัน นะครับผมก็มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมก็มีเที่ยวเกาะ PP นะครับผมเกาะ PP เกาะ PP หันษานะครับผม รับ EXP และเงินฟรี แล้วก็มีแจกสัตว์เทวะลูกไก่ฤดูร้อนนะครับ EXP บวก EXP และค่าพิชิต แล้วก็ผู้เล่นใหม่ ต้อนรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะครับรับบัฟ น่าจะเป็นบัฟหวนคืนกับบัฟผู้เล่นใหม่ นะผม รับค่าพิชิตอีก บวก EXP อีก50 เปอร์ใช่ไหม อย่างละ50 50ป่ะ คือผู้เล่นใหม่ก็ผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นเก่าก็คือผู้เล่นเก่าที่ไม่ได้เล่นนาน3 เดือนใช่ไหม หรือว่ายังไง น่าจะใช่นะครับผมก็บัฟหวนคืนกับบัฟผู้เล่นใหม่ ต่อมาสร้างตัวละครใหม่จะรับไอเทมสนับสนุนนะครับผม ก็มีกายร่างนะครับผมมีโอสถนะครับมีไรมอนทิน มีทิปโอสถ นะครับผมมีทิปมีทิปมีโอสถ แล้วก็มีประดับ นะครับ ประดับของ160แหละสีเหลืองๆ เพราะ เราจำได้ หรือว่า150 150เป็นแบบไหน150ยังไม่มี น่าจะ150อ่ะ150แต่มา ปกติ ก่อนหน้านี้คือเราเคยใช้ประดับ140ไง ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ประดับเมยูจิน จำไม่ได้ละ ที่มันแจกอะนะผมแจกกิจกรรม นานมาแล้วแหละตอนเมยูจินมาใหม่ๆประดับสีฟ้าๆแล้วป่ะ อันนั้นไม่รู้ของเวลอะไร ช่างมันเถอะนะครับผม แต่เราก็ได้ใช้กันทุกเวลอะ ต่อมา ต้อนรับหวนคืนนะครับเช็คอิน 14 วันก็ได้นะครับผม พิชิตคำรามคลั่งนะครับผมรับพิชิต ฟรีทุกวันนะครับ สูงสุด 500,000 หน่วย 500,000 คือ ไม่จ่ายตังค์ 100,000 จ่ายตังค์คือ 500,000 คิดแบบนั้นแหละ เพราะเวลานั้นลุ้นรับไอเทมฟรีนะครับวันที่ 1-30 เมษายนนี้ มีแมวมี กิ่งจี กิ่ง แบบไหนไม่รู้กิ่งจีแบบ1วัน อ่ะแล้วก็มีไลมอนทินแล้วก็มี คุ้มจิตนะครับผมแล้วก็ ลายเขียวนะครับผมก็ไปติดตามดูนะครับผม ขนมเหรอขนมแล้วนี่ช่องอะไรวะแล้วก็นี่ mission อันนี้ YGG อันนี้ช่องอะไรไม่รู้นะครับผม ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมไม่มีช่องผมกูไม่ร่วม <laughs> นะครับเขาไม่เชิญต่อให้เขาเชิญกูก็ไม่ร่วมเพราะกูดาวเขาไว้เยอะ ตรงกูบอกตรงจริงๆเพราะว่าคอมผมไม่ได้ไว ถ้าคอมผมไวป่านนี้ผม stream แล้ว เนี่ยผมได้แค่อัดคลิปเท่านั้นเอง นะครับ โอ้โหนี่มันมี roadmap คือมันดีแบบนี้ครับ คือมันเริ่มแบบเหมือน MST เลยเว้ยมันมี roadmap ว่ากิจกรรมที่มันจะมีในภายภาคหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง มันจะเป็นแบบมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเกมมันมีอะไร นะครับผมก็มีเทศกาลเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคนะครับผมมา ก็ เป่ายิงฉุบอีกใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเสี่ยงเซียมซี ลอตเตอรี่เอาออกไปแล้วมันถือเป็นการพนันมันเคยมีกิจกรรมถุงนำโชคอันนี้แหละ <laughs> ถุงนำโชคนี้เจ็บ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 ได้ อยากได้เยอะหรืออยากได้น้อยนะผมมันก็ต้องอยู่ที่แบบประมาณสักบวก7แต่ได้สุดจริงๆต้องบวก10โหด กิจกรรมเสี่ยงดวงอื่นๆอีกมากมาย ค่าเพิ่มพลังพิเศษอุปกรณ์ให้กับอุปกรณ์เสริมพลัง เพิ่มค่าพลังพิเศษให้กับอุปกรณ์เสริมพลัง เพลิงระดับสูงจะมาแล้วเหรอ มันจะมีเพลิงล่างเพลิงกลางแล้วจะมีเพลิงสูงอีกนะจะเป็นเม็ดเดียวๆเหมือน เดียวเดียวเดียว ช่างมันเถอะ นะครับไอเทมมันยังไม่เกิด ต่อมาของเดือนมิถุนาโอ้เทศกาลแห่งความหวาน กิจกรรมใหม่มอนเตอร์ขนม อะไรอะตัวเล็กจัด ต๊อก ตอกตอก กอก ตอกขนมตอก เกมอะไรวะ Happy Time 4เวลา แล้วก็มี ล่าไอเทมรับของรางวัลล่าไอเทมรับของรางวัล กิจกรรมล่า ไอเทมรับของรางวัล drop item กิจกรรมพิเศษของสัตว์เทวะศักดิ์สิทธิ์กิจกรรมพิเศษของสัตว์เทวะศักดิ์สิทธิ์ ตารางกิจกรรมอาจจะมีเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างน้อยเราก็รู้ไว้บ้างแต่ที่อยากรู้คือการแก้ไขเนาะ นี่มันมีแบบนี้เลยกิจกรรมนะครับผมมาแบบนี้เลย อ่ะของเดือนถัดไป เฮ้ย นี่ไง นะครับ แจกสัตว์เทวะ1ตัว สร้างตัวละครใหม่รับไอเทมกิจกรรมหวนคืน เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อเป็นไอเทมสัตว์เทวะกิจกรรม ยาวไปถึงเดือนจูนมิถุนาสัตว์เทวะ วันที่2นะครับผมอันนี้คือเป็นกิจกรรมคร่าวๆนะครับผมอย่าไปหวังอะไรเยอะนะครับผมทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้ แล้วทำไมเมื่อกี้กูไม่ขยายแบบนี้วะจะได้เห็นชัดๆใหญ่ดี นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรม นะเผื่อใครลืมนะผมไปทำกิจกรรมกันได้ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผมกดรีเซ็ตเนี่ยมันตัวเลขเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มปะ มันก็ไม่เพิ่มนะวะ นะ กิจกรรมนี้เราคืออยากได้ไง คือจริงๆตัวผมเนี่ยมันจะ140หมดแล้วแหละ นะหลายตัวมาก140คือ ก็อยากดันไง คือถ้าว่าหาก140หมดทุกอย่างมันลุ สบายครับถ้าเปลี่ยนคา140จบเนี่ย คือรู้สึกโล่งไปเปาะหนึ่งเพราะว่า150มันเป็นแค่ความฝันที่ยาวนาน โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนผมโกบอยไว้เจอใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย นะผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายไปแล้ว